โลโล ส่วนการแข่งขันในคู่ที่สองของรอบที่สองนะครับในสนามที่สองของเรา เป็นการพบกันระหว่างหวานเจี๊ยบฮะจะพบกับเสี่ยรักซ้อฮะมา ผู้ตัดสินตรวจสอบความเรียบร้อยฮะตอนนี้ ไปสัญญาณเริ่มเกมครับมาชมกันต่อฮะ
เพาะเพาะเพาะ ดีมาก ดีมากบอล
บอลอยู่ในการครอบครองของเสี่ยรักซ้อฮะ อ่าแล้วหวานเจี๊ยบตัดไปได้ครับ จังหวะสุดท้ายบอลยังอยู่ที่หวานเจี๊ยบ บอกเราแม่ตักจังหวะนี้ก็ไม่มีใครฮะทางด้านของ
บอลเรียกมันแรงๆดิบอล
แล้วในส่วนสนามที่หนึ่งของเราครับ จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไกลแล้วไกลแล้ว
บี ที พี วัน นะสกัดได้ในวันนี้
ไม่เป็นไรอาร์ตไม่เป็นไร
แม่แล้วผู้ตัดสิน เป่าให้เป็นทางด้านของ เสียรักซ้อฮะได้ฟรีคิกจังหวะนี้
ไปหน่อยไปหน่อย
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเสียรักซ้อวิ่งมายิงจังหวะนี้แม่ผู้รักษาประตูนี่ ปัดออกมาได้ฮะบอลยังอยู่ที่เสียรักซ้อ เสียรักซ้อกลับไปตั้งกันใหม่ที่หลัง ให้มาจังหวะนี้ก็ปิ้นออกข้างครับเป็นบอลทุ่มของ บี ที พี วัน เน้นๆครับจังหวะนี้โอ้โหหม่งไม่ดีฮะสำหรับ บี ที พี วัน ในวันนี้ คอร์สไปให้จังหวะนี้นี่ถือว่าทำได้ดีนะฮะสำหรับผู้เล่นหมายเลขแปดของ บี ที พี วัน นะฮะบายหวานเจี๊ยบเรา นะแล้วก็สำหรับท่านที่รับชม การถ่ายทอดสดนะฮะ ฝากรบกวนกดถูกใจเพจ RJ Soccer ให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะฮะ สนใจงานไลฟ์สดติดต่อได้ที่แอดมินเพจเลยนะฮะ จังหวะนี้แม่เสียรักซ้อก็ทำบอลหลุดออกไปเองครับเป็นบอล ทุ่มของ บี ที พี วัน
บอลบอลฉีกมาบอล ทีมทีม
มาชมจังหวะนี้ครับ บี ที พี วัน ลองยิงครับโอ้โหบอลนี่พุ่งแรงนะแต่ไม่ตรงกรอบฮะ เป็นลูกตั้งเตะของทางด้านเสียรักซอ แล้วเรียบร้อยนะครับแม่ตัดมาจังหวะนี้ ไหนครับภาพช้ายังไงจังหวะนี้แม่พลาดกันเองนะครับสำหรับเสียรักซอ แล้วตัดไปจังหวะนี้แปะเน้นๆเข้าไปครับไม่มีอะไรครับยากครับสำหรับเรื่องหมายเลขสิบสอง เป็นความผิดพลาดของทางด้านกองหลังนะครับของทางด้านเสียรักซอยวันนี้นี่ไม่เข้าใจกันครับสื่อสารกันไม่ดีฮะ เอาละครับ มีสกอร์เกิดขึ้นแล้วครับในคู่ที่สองของเราแล้วดูว่าแม่ยังยังไม่ฟื้นครับเสียรักซอจ่ายบอลจังหวะนี้ก็เสียกันเองฮะ บี ที พี วัน เปิดเข้ามา เป็นบอลทุ่มของเสียรักซ้อฮะ
ข้าวมายังวะ
สั้น ครับ บี ที พี วัน บี ที พี วัน ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกฟาวของเสียรักซ้อนครับจังหวะนี้
หน่อยบังหน่อยอาร์ต โจตรงกลางนะโจ
ยิงจังหวะนี้ก็ไม่ได้ลุ้นครับบอลหลุดออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะของ บี ที พี วัน จับตู้กดยาวขึ้นมา เสียซอดักได้ ยังได้อยู่ที่ เอาจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ
ไม่อาร์ตไม่อาร์ต ไล่หน่อยไล่หน่อยไล่หน่อยไล่ไล่หน่อยไล่หน่อยเออ
เสียรักซอพามาจังหวะนี้ก็ช้าครับแม่โดนจิ้มจากด้านหลังครับ
ไปไปไป
โดนฉกไปครับ
ทำได้
บี ที พี วัน พาไปแล้วลองยิงเลยครับโอ้โหจังหวะนี้
ลงมาลงมาลงมา ดีมากโจ้
ผู้ตัดสินนะครับเป่าให้ด้านเสียรักซ้อได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ เสียซ้อเล่นเร็วออกไปทางขวา
ตัวหลังนะ
เข้ากลางมา ได้อยู่ ยังไงฮะแม่ บี ที พี วัน ก็ยังจิ้มออกไปได้ครับ เสียรักซ้อกลับมาตั้งใหม่ที่หมายเลขแปด หมายเลขแปดลองยิงดูครับ แล้วบอลกลับไปเข้าทางของ บี ที พี วัน ครับแต่ทะลุไปจังหวะนี้ โอ้โหและในสนามที่หนึ่งของเรานะเป็นทางด้าน ไมเฟนครับขึ้นนำเราและนายไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ
มากดีมาก
ยิงจังหวะนี้ก็ไม่หลุดออกไปครับทางด้าน บี ที พี วัน
สมาธิเว้ย จ้า
เสียสองนี่ โทษครับขออภัยครับเสียซอเสียรักซอฮะ จังหวะนี้ได้เปรียบครับผู้ตัดสินแม่จังหวะแรกนะครับไม่ได้เปรียบ ให้เป็นลูกฟรีคิกของเสียรักซอฮะ
รอตะโกนรอตะโกนเพื่อน เย็นนะบอล
แม่
สายสาย หกคนพื้น เยี่ยมต่อจะไปก่อนนะบื้อ อยู่วันมุม
ยิงจังหวะนี้ติดกำแพงครับเป็นรูปทุ่มของ เสียรักซ้อฮะ
เยี่ยมต่อ ยิง
เป็นบอลทุ่มของเสียรักซ้อนะฮะ
อุ้มอุ้มไปอุ้ม ให้ให้บนให้ เด้งกันดีโอ้ย ดึงก่อนดึงก่อน ตัดก่อนตัดก่อน เจ๋ง
ในสนามของเรานี่เป็นทางด้านของ บี ที พี วัน ครับยิงวันนี้ติดบล็อกครับ
ดึงก่อน เยี่ยมเพื่อน ออกออก
ยิงวันนี้ติดเซฟครับซ้ำอีกทีติดเซฟครับโอ้โหเป็น double save ของผู้รักษาประตู เสียรักซ้อฮะโอ้โห เสียงกองเชียร์นี่ปวดประสาทแล้วผมบอกให้ครับจังหวะนี้ และเป็นจังหวะสุดท้ายในครึ่งเวลาแล้วครับเป็นทางด้านของ บี ที พี วัน ขึ้นนำเสียรักซ้ออยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เปิดเปิด
เดี๋ยวรอลูกนี้ก่อน
ไปยืน
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะ
อามไปเลยอาม
เฮ้ย อย่าไปเนี่ย ไปอุ้ม โอ้ย
เออ เป็นไง
ดึงคน
เป็นไร อ้าว
อยากยิง
แล้วไปหาหมอเสียตังค์เท่าไหร่ แล้วมึงเก็บยาไว้ดีๆมึงมอหมดประโยชน์มึงทิ้งเลอะเทอะเก็บหมดไม่ได้เคยใช้ได้ต่อ ใช้เสร็จอ่ะ ก็นั่นแหละกูเห็นเลยก็วางเกะกะเต็มห้องไปหมดเท่าไหร่ค่ายา เวยไม่ถึงก็เวอร์ไปแล้ว เวยหาตั้ง เรื่องกู
เจ็บแดง ไปยัง
บังบังบัง ใจเย็น พี่ง่ายๆพี่ ไม่ต้องบอกว่ากูอยู่นี่นะไอ้สัตว์
เออ
กูไม่ได้บอกว่ากูมาเตะเดินสายไอ้เหี้ย
โชว์โชว์ที่เหมือนรู้ว่าทันอ่ะ เอาแล้วในสนามเออว่ะเออแกดูป่ะวะ
เราดูไลฟ์สดอยู่ป่ะไอ้สัตว์
เหรอครับ แล้วในสนามที่หนึ่งของเราฮะไม่ไม่ติดฮะ เหรอ เออ ทำงานก่อนไม่ไม่ต้องซื้อเก็บตังค์ไว้ไม่มีตังค์แล้วหมดเถอะเก็บไว้
ก็แรงดีแหละแต่ว่าออกมาพักหายใจแล้วค่อยลงไปใหม่ เพราะมัน นิดเดียวมัน เราหมด
ลองดูลองดูพี่หน่อยพี่ไม่แน่ใจแต่พี่ว่ามันไม่มีนะ
เฮ้ยไม่บอลไม่บอล เฮ้ยไม่ไหวอย่าฝืนด้วยบอล
ให้ดิให้
มาชมเกมครับในคู่ของเรากันต่อครับในคู่ด้านหลังครับ เป็นทางด้าน บี ที พี วัน นะครับ ขึ้นนำเสียรักซ้ออยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ
บิ๊กบอล
แม่ถือว่าดุเดือดทั้งสองสนามครับในรอบสองของเรา
เอาแล้วแล้วแล้ว เล่นดิ ดันมาโจ้ดันมาโจ้ คนละฟังคนละฟังพี่ตั้มตั้มดึงขึ้นไปสูงตั้ม เอาไหมเอาไหมเอาไหม เฮ้ยยิงกลางเลย
เฮ้ย เวลาเลยนะการเวลาด้วยการ ถอยถอยถอย
โจ้ให้ก่อนไอ้บอลอ่ะให้ให้ก่อน ฉีกไปดิฉีกไปดิ เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เยี่ยม
แล้วในสนามที่หนึ่งนะครับเป็นทางด้านของ My Friend Club นะครับเอาชนะ เราและนายไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับแหมมายิงในช่วงท้ายเกมนะครับ เป็นประตูสำคัญเลยครับจังหวะนี้ โอเคขอบคุณครับ
บอลไม่ไหวอย่าฝืนด้วยเพื่อน
บี ที พี วัน โอ้โหจังหวะนี้ บี ที พี วัน ยังไม่ได้ประตูที่สองนะฮะ
บอล บอลไม่ไหวบอกเฮ้ย ไปตามมาไหม
โอเคเลนมาแล้วเลนขอบคุณครับ
หนึ่งยกหนึ่งยกหนึ่ง โจ้เฮ้ย ขยายออกขยายออก
มาครับ บี ที พี วัน นี่ถือว่าได้ลุ้นทั้งสองฝั่งเลยครับออกได้ทั้งสามหน้านะครับ เสมอในเวลาแล้วอาจจะยิงจุดโทษได้นะครับแหม่สำหรับคู่นี้ ถ้าเสียรักซอส ดีเสมอนี่ถือว่า ได้ลุ้นครับใน ช่วงของการยิงจุดโทษครับแหม่ บี ที พี วัน ครับ
หน้าสองบีบข้างบนเลย พี่ตั้มบีบบนเนี่ยพี่ตั้ม ให้เขาโยนให้เขาโยน
ใจเย็นใจเย็นจับไปก่อนปาดไปโจ้ไปเลย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยจะตัดกลาง
โอ้ย ทางด้านของ บี ที พี วัน นี่แม่ โค้ชนี่เสียงแหลมเลยนะฮะแม่เป็นไงฮะถือว่าเป็นสีสันของการแข่งฟุตบอลนะทุกๆสนามนะครับแม่ ต้องมีแม่บ้านนะครับมาเชียร์นะครับให้กำลังใจสำหรับพ่อบ้านอยู่ในสนามนะครับ แล้วจังหวะนี้แม่ลองยิงครับบอลยังไม่ออกครับเสียสอยิงทีนึงก็ออกข้างครับ
ไปไป ไป ไว้ เติมหน่อยพี่ตั้ม
เข้ากลางมาไม่มีใครครับแม่จังหวะนี้ มาครับมาดูเสียซอลำเลียงเกมขึ้นมาเข้ากลางมีจังหวะแม่แต่ บี ที พี วัน นี่ยังช่วยกันดีฮะ
โจใจเย็นโจ ไปเพื่อนไปไป
โอ้โหเสียซอจังหวะนี้ ลองยิงกึ่งยิงกึ่งผ่านแม่บอลเฉียวหน้าประตูออกไปฮะ
โจมาโจมา
ล้มลูกนั้นไง วิ่งไม่ถนัดเลย
จังหวะนี้ บี ที พี วัน เก็บบอลได้ ให้เข้ากลางมา มาเสียรักซ้อยังช่วยกันดีอ้าว จังหวะสุดท้ายยังไงฮะโอเคครับบอลยังเข้าทางอยู่ที่ เสียรักซ้อฮะเสียรักซ้อ ตอนนี้เน้นชัวร์แล้วครับคลองบอลนี่เน้นชัวร์อ้าวแล้วผู้รักษาประตูเปิดไม่ดีแล้ว บี ที พี วัน ให้มาสายโล่งเลยฮะจังหวะนี้ยิงโอ้โหแต่ลูกนี้ยิงไม่ดีฮะ บอลโด่งข้ามคานครับเป็นลูกตั้งแต่จากเส้นประตูของทางด้าน เสียรักซ้อครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักนะครับอีกสนามหนึ่งนี่แข่งจบไปแล้วนะ เหลือแต่ในคู่ที่เรากำลังทำการถ่ายทอดสดอยู่นะครับยังไม่จบฮะ
ตายนะกิ๊ก
แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ครับเป็นทางด้านของ บี ที พี วัน นะฮะ ได้ฟาวล์ครับในแดนของตัวเองฮะ ถือว่าค่อนข้างไกลฮะ แต่ก็ถ้า ลุ้นยิงนี่ก็ได้อยู่ครับเหมือนกันครับจังหวะไกลๆอย่างนี้นี่ ฉลงฉลับหน้าประตูนี่ได้ลุ้นทั้งหมดฮะไม่ต้องกลัว ลองยิงครับผมบอกแล้วนะฮะแม่ลองยิงเลยครับ แล้วเป็นบอล ตั้งแต่จากเส้นประตูของด้าน บี ที พี วัน ขึ้นมาครับ สามประตูเปิดยาวมาเลยครับแม่บอลล้นออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะของด้านเสียรักซ้อขึ้นมาจากเส้นประตู เปิดมา บี ที พี วัน ช่วยกันดีครับแล้วเป็น เกมสวนกลับครับบอลอยู่ที่หมายเลขแปด บี ที พี วัน ทะลุช่องโอ้โหผู้รักษาประตู เอายังไงครับไม่ได้อ้าวโหแล้วเรียบร้อยเลยครับแม่ บี ที พี วัน จังหวะนี้ได้เป็นจังหวะ ส้มหล่นนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ภาพช้ากันเน้นๆครับแม่ เกือบจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับแม่แต่ยังดีครับ ที่ยังตามไปจิ้มจังหวะสุดท้ายครับแล้วเป็นประตู หนีห่างของ บี ที พี วัน ครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับแม่
แม่งโยนแม่งโยนก็ได้
บี ที พี วัน แม่ลูกจังหวะนี้ล้นออกหลังครับเหลือเวลาอีกสองนาทีครับให้ทางด้านของเสียรักซ้อ ได้ลุ้นนะ ไม่ครับ ตัดบอลออกไปครับทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ฮะ เป็นได้ครับจังหวะนี้มาฮะเสียรักซ้อทำเกมขึ้นมาตรงกลางเจ็ด เจ็ดเอาขวามาแม่ บี ที พี วัน ยังช่วยกันดีครับ สกัดออกข้างไปแล้วครับเป็นบอลทุ่มของเสียรักซ้อ ก็ยังเป็นบอลทุ่มของเสียรักซ้ออีกจังหวะฮะ หลุดเส้นมาแม่ โอ้โหจังหวะนี้เสียรักซ้อทำได้ดีนะครับแต่เพื่อนนี่ ไม่มาที่จุดนัดพบครับเลยออก อีกฝั่งของสนามไปครับเป็นลูกทุ่มของ บี ที พี วัน จังหวะนี้ ยังไงครับโอ้โหเสียซอยังทำเกมจังหวะนี้ไม่ เราไปเล่นยากเองนะฮะ จังหวะนี้โดนไม่เต็มเท้าแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับเป็นทางด้านของ บี ที พี วัน นะครับเอาชนะเสียรักซอไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ฮะ เป็นทางด้านของ บี ที พี วัน นะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับแม่
ชิวเลยนะข้างบนเนี่ย ชิวเลย